สวัสดีครับ ราคาทองคำวันนี้นะครับ อยู่ที่เท่าเดิมนะครับ บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ประจำวันที่ หก เดือนตุลาคม สองห้าหกหก นะครับ ราคาทองจะถูกจะแพงนะครับ แต่ละร้านจะต่างกันแค่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนะครับ แต่ผมจะแนะนำวิธีซื้อนะครับ ให้ซื้อทองนอกห้างนะครับ เพราะในห้างมันจะมีค่าเช่าพื้นที่ร้านของเขานะครับ ค่าทองมันก็จะอัปเดตขึ้นไปมากกว่าร้านทองนอกห้างนะครับ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับ ถ้าค่ากำเหน็จในร้านทองนะครับ หนึ่ง บาทค่ากำเหน็จต่อ หนึ่ง บาทนะครับ จะอยู่ที่ หกร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ แต่ถ้านอกห้างนะครับ ร้านทองนอกห้างนะครับ ค่ากำเหน็จทองจะอยู่ที่บาทละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แพงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และผมจะแนะนำนะครับ ถ้าเราจะซื้อทองนะครับ ให้แนะนำเป็นทองคำแท่ง เพราะทองคำแท่งนะครับ เวลาขายนะครับ จะไล่ทุนกลับมามากกว่าทองรูปพรรณนะครับ และอีกหนึ่งประเด็นหลักนะครับ ห้ามลืมเลยนะครับ เราซื้อทองมาจากร้านไหนนะครับ ให้กลับไปขายที่ร้านนั้นนะครับ เพราะเวลาเราขายทองนะครับ แต่ละร้านเขาจะเก็งกำไรไว้นะครับ ร้านทองถ้าไม่ใช่ร้านเดิมนะครับ ถ้าร้านเดิมนะครับ เราจะไล่ทุนกลับมา มากกว่าร้านทองอื่นที่เราไม่ได้ซื้อออกไปนะครับ ขอบคุณครับ